ขอ ถวายความเคารพพระเดชพระคุณ พระราชพัฒนวัชรบัณฑิตรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เจ้าอาวาสวัดธาตุพระอารามหลวง รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น ขอโอกาส พระเดชพระคุณพระครูสุทธีคัมภีรยาน รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ด้วยความเคารพ ขอเจริญพรสาธุชนชมรม รวมพลคนพุทธมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น ท่านผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยทั้งหลาย รวมไปถึง สาธุชนที่รับฟัง พระธรรมเทศนาผ่านสถานีคลื่นวิทยุ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นในขณะนี้ อาตมาภาพพระมหากิตติพงศ์ สชฺโฌกาสญาโณ นิสิตหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการสอนภาษาไทย ได้รับความเมตตาจากพระมหาอธิวัฒน์ภัทรกวีด็อกเตอร์ เจ้าคณะตำบลบ้านทุ่มเขตสอง เจ้าอาวาสวัดศรีชมชื่น ให้ได้มาฉลองศรัทธา แสดงพระธรรมเทศนาในโอกาสวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาในวันนี้ ก็คือวันธรรมสวนะ ที่ท่านทั้งหลายทราบกันว่า เป็นวันพระ ท่านผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยทั้งหลาย การเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันประเสริฐ การยิ่งได้มาฟังพระธรรมเทศนา ในโอกาสครั้งนี้ยิ่งประเสริฐยิ่งกว่า เพราะธรรม เป็นเครื่องชำระจิตใจ เป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืดแห่งกิเลสทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ ขออาศัยธรรมบทโบราณที่พระบรมศาสดา ได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกขุททกนิกาย สุตตนิบาต มานำเสนอเป็นหลักพิจารณาในหัวข้อ โบราณธรรมกถา ว่าด้วยเรื่องของเก่ากับของใหม่ ตามพุทธภาษิตที่ได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทว่า ปุรานังนาภินัตเทยะ นะเวขันติกุพเย หิยมาเนนะโสเจยะ อากาสังนะสิโตสิยา สิ่งนั้นเสื่อมไป ก็ไม่พึงโศกเศร้า ไม่พึงอาศัยตัณหา เป็นโอวาทอันลึกซึ้งที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา ได้ตรัสเตือนสติสาวกทั้งหลาย ให้รู้เท่าทันต่อสภาวะธรรมที่แปลเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้หลงยึดติดในสิ่งเก่าที่เคยมี ไม่หลงไหลในของใหม่ที่ได้มา และเมื่อสิ่งเหล่านั้นแปลเปลี่ยนเสื่อมสูญไป ก็ไม่โศกเศร้าเสียใจ เพราะสิ่งเหล่านั้น ล้วนอยู่ภายใต้กฎแห่งไตรลักษณ์คือ อนิจจังทุกขัง อนัตตา อธิบายคืออนิจจังคืออาการไม่เที่ยง อาการไม่คงที่ไม่ยั่งยืน อาการที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมสลายไป อาการที่แสดงถึงความเป็นสิ่งไม่เที่ยงของสังขาร ทุกขัง หรือทุกขตา คืออาการเป็นทุกข์ อาการที่บีบคั้นด้วยการเกิดขึ้นและสลายตัว อาการที่กดดัน อาการฝืนหรือขัดแย้งอยู่ในตัวของเรา เพราะปัจจัยที่ปรุงแต่งให้มีสภาพเป็นอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไป จะทำให้คงอยู่ในสภาพนั้นไม่ได้ อาการที่ไม่สมบูรณ์ มีความบกพร่องอยู่ในตัว อาการที่แสดงถึงความเป็นทุกข์ของขันธ์ อนัตตา คืออาการของสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตน อาการที่ไม่มีตัวตน อาการที่แสดงถึงความไม่ใช่ใคร ไม่ใช่ของใคร ไม่อยู่ในอำนาจควบคุมของใคร อาการที่แสดงถึงความไม่มีตัวตนที่แท้จริงของมันเอง อาการที่แสดงถึงความไม่มีอำนาจแท้จริงในตัวของมันเลย อาการที่แสดงถึงความด้อยสมรรถภาพโดยสิ้นเชิง ไม่มีอำนาจกำลังอะไรที่ต้องอาศัยพึ่งพิงสิ่งอื่นๆมากมาย มันจึงเกิดขึ้นได้ สิ่งของในโลกไม่ว่าจะเป็นวัตถุทรัพย์สิน หรือแม้แต่ความรู้สึกนึกคิดแล้ว ล้วนมีแต่ความไม่เที่ยงเป็นธรรมดา สิ่งที่เป็นของเก่าในวันนี้ ก็เคยเป็นของใหม่มาก่อน และสิ่งที่เป็นของใหม่ในวันนี้ ไม่นานนักก็จะกลายเป็นของเก่า ความยึดมั่นในสิ่งเหล่านี้จึงเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งปวง พระพุทธองค์มิได้ห้ามมิให้แสวงหาปัจจัยสี่ หรือเครื่องอุปโภคบริโภค แต่ทรงสอนให้ใช้สติพิจารณา ไม่ปล่อยใจให้ลุ่มหลง เพราะเมื่อใดที่ใจยึดติด เมื่อนั้น ความทุกข์ย่อมเกิดขึ้น ตามมีเรื่องเล่าตั้งแต่ครั้งพุทธกาลว่า ในครั้งหนึ่ง พระภิกษุรูปหนึ่ง ได้เคยครอบครองบาตรเก่าใบหนึ่ง ซึ่งตนใช้มาเนิ่นนานด้วยความเคยชิน ท่านเกิดความยึดติดในบาตรใบนั้นอย่างมาก เมื่อบาตรเกิดร้าวและใช้งานไม่ได้ ท่านจึงได้นำบาตรใบใหม่จากญาติโยม มาใช้ แต่จิตใจของท่าน ยังอาลัยอาวรณ์กับบาตรใบเก่า ใจไม่ยอมรับของใหม่ และเกิดความเป็นทุกข์ เพราะเกิดความผูกพันในของเก่า พระบรมศาสดาทรงทราบเรื่องจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย อย่าหลงเพลิดเพลินในของเก่า อย่าทำจิตใจติดในของใหม่ เมื่อของเสื่อมไป อย่าเศร้าโศก จงเป็นดังอากาศเถิด ที่ไม่ยึดติดสิ่งใด ภิกษุรูปนั้น เมื่อได้ฟังธรรมจึงได้สติและสามารถวางใจ ในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่ยึดมั่นถือมั่นในบาตรหรือวัตถุใดๆอีกต่อไป ในโลกปัจจุบัน มนุษย์เรามักนิยมของใหม่ ชอบของทันสมัย ตามยุคตามสมัย จนบางครั้ง หลงลืมของเก่าที่มีคุณค่าทางจิตใจ หลงลืมของเก่าที่มีคุณค่าทางปัญญา และหลงลืมของเก่าที่มีคุณค่าทางศีลธรรม อันควรค่าแก่การรักษาไว้เพื่อสืบทอดแก่ชนรุ่นหลัง ของเก่าในที่นี้หมายถึง คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่แม้ผ่านกาลเวลามานับพันปี ก็ยังคงความจริงและความลึกซึ้งและความประเสริฐ ไม่มีสิ่งใดมาเปรียบได้ พระองค์ได้ตรัสในอากาลิกธรรมไว้ว่า ธรรมะที่เราแสดงดีแล้ว ย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จแก่ผู้ปฏิบัติตาม โดยไม่ขึ้นกับกาลเวลา ธรรมของพระพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่ไม่ล้าสมัย ไม่ว่าการใด ยุคใด หากนำมาปฏิบัติย่อมนำสุข นำปัญญา และนำความพ้นทุกข์มาสู่ผู้ฟังและผู้ปฏิบัติได้เสมอ ในอีกด้านหนึ่ง ของใหม่ หมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นตามยุคตามสมัย ทั้งเทคโนโลยี ความคิดสมัยใหม่ วัตถุ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ซึ่งก็มีคุณประโยชน์ในทางโลก หากใช้ด้วยปัญญาและคุณธรรม ก็ย่อมนำความเจริญมาสู่ชีวิต พระพุทธศาสนาไม่ได้ปฏิเสธของใหม่ แต่สอนให้เรามีสติและสัมปชัญญะในการใช้ของใหม่ โดยไม่หลงลืมรากเหง้าของตนเอง ซึ่งเปรียบเสมือนต้นไม้ที่เติบโตได้ ก็เพราะมีราก หากตัดรากเสีย ต้นไม้ก็ย่อมตายฉันใด คนที่ลืมของเก่าอันเป็นภูมิปัญญาและศีลธรรม ก็เปรียบเสมือนคนที่ไม่มีพื้นฐานชีวิตฉันนั้น ดังมีนิทานในธรรมบทหนึ่ง เล่าถึงเศรษฐีผู้หนึ่งที่มีตู้ไม้เก่าๆใบหนึ่ง ตั้งอยู่กลางบ้าน ตู้ใบนั้นดูเก่าผุพัง ไม่น่าดู ลูกหลานต่างกล่าวว่า ควรนำไปทิ้งเสียแล้วซื้อของใหม่มาแทน แต่ก่อนที่เขาจะทิ้งตู้ใบนั้น เศรษฐีขอให้เปิดตู้ให้ดูก่อน เมื่อเปิดตู้ออกมา ทุกคนก็ต้องต่างตะลึง เพราะภายในนั้นเต็มไปด้วยสมบัติอันล้ำค่า ทั้งทองคำ เครื่องเพชร และตำราบรรพบุรุษที่เขียนด้วยลายมือ เศรษฐีจึงกล่าวว่า ของเก่าที่ลูกหลานเห็นว่าไร้ค่านั้น แท้จริงคือสิ่งที่เก็บสมบัติของบรรพบุรุษ ถ้าเราทิ้งของเก่าใหม่ ของเก่าไป เพราะเพียงเห็นว่าผิวเผิน เราก็จะเสียของที่ประเสริฐที่สุดในชีวิต นิทานนี้สอนให้เราว่า ของเก่าอาจซ่อนคุณค่าที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เปรียบได้กับพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่แม้จะเป็นคำสอนโบราณ แต่ซ่อนสัจธรรมอันประเสริฐไว้ภายใน ท่านทั้งหลาย ของเก่าและของใหม่ ต่างมีคุณค่าในตัว หากเรามีปัญญา ก็ย่อมจักใช้ของใหม่เพื่อการพัฒนาชีวิต และรักษาของเก่าไว้ เพื่อเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจ อย่าหลงไหลในของใหม่จนลืมธรรมะ อย่าหวงของเก่าจนปฏิเสธการเปลี่ยนแปลง จงประคองจิตไว้ในทางสายกลาง ใช้ของใหม่ด้วยสติ รักษาของเก่าด้วยปัญญา อาตมาภาพขอฝากธรรมโอวาทไว้ว่า ของเก่าเปรียบเสมือนราก ของใหม่เปรียบเสมือนยอด หากทั้งรากและยอดมั่นคง ต้นไม้แห่งชีวิตก็จะเจริญงอกงาม ธรรมะบทนี้จึงไม่ใช่เพียงคำสอนเกี่ยวกับวัตถุสิ่งของ แต่เป็นคำสอนอันลึกซึ้งที่เตือนให้เราท่านทั้งหลาย ได้รู้เท่าทันตัณหา ซึ่งเป็นตัวผลักดันให้เกิดความยึดมั่นถือมั่น ทั้งในของเก่าและของใหม่ ของเก่าที่เคยมี อาจเป็นความสุข ความสำเร็จ ความมั่นคง หรือแม้แต่คนที่เรารัก ของใหม่ที่แสวงหา อาจเป็นทรัพย์สิน ชื่อเสียง หรือสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิต แต่เมื่อของเหล่านั้นเปลี่ยนไป หากเรายังยึดติดในอดีต หรือเพ้อใฝ่หาอนาคต ก็ย่อมไม่มีวันพ้นทุกข์ ดังพุทธศาสนิกชน ดังนั้นท่านทั้งหลาย พึงพิจารณาตามหลักธรรมให้เห็นจริง เมื่อสิ่งใดเสื่อมไป ให้พึงน้อมใจยอมรับด้วยปัญญา เมื่อสิ่งใหม่ที่ได้มา อย่ายินดีจนลุ่มหลง ให้รู้เท่าทันอารมณ์ ฝึกใจให้ว่างจากความยึดติด เหมือนอากาศที่ไม่ยึดอะไรไว้เลย ใช้ชีวิตด้วยปัญญา ไม่ตามใจตัณหา รักษาสติและสมาธิไว้ เพื่อให้เห็นความเปลี่ยนแปลงตามความเป็นจริง หากปฏิบัติได้เช่นนี้ ความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดจากความเสื่อม ที่เกิดจากความสูญเสีย หรือความไม่สมหวัง ก็จะไม่อาจครอบงำจิตใจเราได้อีก ดังนั้นแล้ว ของเก่าก็ดี ของใหม่ก็ดี ล้วนเป็นสิ่งที่แปรเปลี่ยนได้ทั้งสิ้น ของที่เคยมีมาแล้วหายไป ของที่เพิ่งได้มา และจะหมดไปในวันข้างหน้า หากไม่ยึดมั่นถือมั่นเสียแล้ว ใจก็ย่อมเป็นอิสระ พ้นจากทุกข์ พ้นจากโศก พ้นจากการหลงไหลในโลกธรรมทั้งแปด อาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนา ในโบราณกถาว่าด้วยเรื่องของเก่าของใหม่ ได้มาครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ท้ายที่สุดนี้ ขออำนวยอวยพรให้สาธุชนทั้งหลาย จงเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล วิบูลย์พูนผลด้วยลาภยศสรรเสริญสุข ปราศจากโรคาพยาธิทั้งปวง และเหนือสิ่งอื่นใด ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้เป็นผู้เข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติตนให้ถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน ในอันไม่ช้าไม่นานทุกท่านทุกคนเทอญ